ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พระเครื่องน่ารู้กับ A Amulet Online ความรู้มีไว้แบ่งปัน พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับในวันนี้ขอนำท่านมาพบกับพระกำแพงซุ้มกอนะครับ พระซุ้มกอเนี่ยเป็นพระเครื่องที่จัดอยู่ในพระชุดเบญจภาคีนะครับ ซึ่งได้รับความนิยมสูงนะครับ เป็นพระที่มีพุทธลักษณะประทับนั่งปางมารวิชัยนะครับ อยู่ในซุ้มเรือนแก้วรูปกอไก่นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์กลางนะครับ อ่าแล้วก็มีเนื้อละเอียดหนึกนุ่มนะครับ เป็นพระเนื้อดินผสมว่านและเกสรดอกไม้นะครับ ว่านเกสรดอกไม้ทำให้มีความละเอียดหนึกนุ่มนะครับ เป็นพระที่สร้างในสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทยนะครับ กษัตริย์องค์ที่ห้าแห่งกรุงสุโขทัย ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ถึงปัจจุบันก็อายุเกือบ เจ็ดร้อย ปีแล้วนะครับ พุทธลักษณะนะครับ ประทับนั่งนะครับ ปางสมาธิในซุ้มรูปกอไก่ จึงเป็นที่มาของการเรียกชื่อพระกำแพงซุ้มกอนะครับ พบที่กรุวัดบรมธาตุนะครับ กุวัดพิกุลนะครับ กุวัดอาวาสน้อยนะครับ วัดอาวาสใหญ่ ซึ่งทุกกุก็ล้วนอยู่ในบริเวณลานทุ่งเศรษฐีนะครับ เป็นพระที่มีพุทธคุณนะครับ เด่นในเรื่อง เมตตามหานิยมนะครับ โชคลาภโภคทรัพย์ นะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย ได้รับฉายาว่า มีกูไว้ไม่จนนะครับ เป็นพระเครื่องที่ ทรงคุณค่านะครับ โดยเฉพาะองค์นี้มีเนื้อ ละเอียดนะครับ สีเขียวคราบเหลืองนะครับ เดี๋ยวเรามา ศึกษาเจาะลึกเนื้อพระกันนะครับ ว่าจะ มีลักษณะ เนื้อเป็นอย่างไร งดงามแค่ไหนนะครับ เรามาศึกษาเจาะลึกเนื้อพระกันนะครับ ครับ เรามาศึกษาเจาะลึกเนื้อพระกันนะครับ พระกำแพงซุ้มกอเนี่ยนะครับ เป็นพระ เนื้อดินผสมว่านเกสรดอกไม้นะครับ เป็นดินที่มีความละเอียดหนึกนุ่มนะครับ เนื้อพระก็ จะมีความละเอียดหนึกนุ่มนะครับ แล้วก็มีว่านดอกมะขามเนี่ยกระจายอยู่ทั่วไป นะครับ องค์นี้เนื้อละเอียดมากนะครับ ครับ เราลอง เจาะลึกกันดูนะครับ ท่านจะเห็นนะครับ พิมพ์พระเนี่ย มีความงดงามนะครับ มีความคมชัดงดงาม จะเห็นคราบกรุนะครับ บางๆ อยู่ในซอกลึกนะครับ นี่นะครับ ขยายให้ท่านได้ชมชัดๆนะครับ นี่นะครับ คราบกรุองค์นี้บางมากนะครับ ว่านดอกมะขามนะครับ เม็ดสีแดงๆกระจายอยู่ ทั่วไปนะครับ ลองชมที่ใต้ฐานองค์พระนะครับ นี่นะครับ คราบกรุ ที่อยู่ตามซอกลึกนะครับ เราจะเห็นเป็นชั้นๆเลยนะครับ ด้านข้าง นะครับ ใต้ฐาน นะครับเนื้อ ละเอียดหนึกนุ่มนะครับ ในการหลุดของ เนื้อพระนะครับที่มี อายุมากๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีการหลุดล่อนออกเป็นชั้นนะครับ ตรงนี้เห็นนิดหนึ่งนะครับ นะครับ เพราะจริงๆเนื้อพระนะครับมีการ อัดแน่นนะครับเรียกว่าแกร่งนะครับ นี่เป็นด้านข้างนะครับ ลองชมด้านหลัง นะครับลักษณะ หลังเนี่ยเหมือนจะเป็นหลังลายมือนะครับ เนื้อพระละเอียดหนึกนุ่ม นะครับเห็น เม็ดสีแดงๆนะครับคือว่านดอกมะขามเนี่ย กระจายอยู่ทั่วไปนะครับ แล้วก็มีคราบกรุนะครับ อยู่ตามซอกลึกทั่วไป เนี่ยนะครับขยายให้เห็นชัดๆนะครับ พระองค์นี้เนื้อละเอียดมากนะครับ สีสวยนะครับสีสวย นะครับ สีออก เหลืองนะครับ เขียว เขียวคราบเหลืองนะครับ นี่นะครับงดงามมาก ครับพระกำแพงซุ้มกอนะครับก็เป็น พระเครื่องที่ทรงคุณค่านะครับ ในวันนี้นำมาให้ท่านได้ชม เพื่อเป็นการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ หากท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์นะครับกด ติดตามกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดชมในตอนต่อไป ผมจะพยายามหาพระเครื่องที่ทรงคุณค่า มาให้ท่านได้ชมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากครับ ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือคู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาสะสมพระเครื่อง หนังสือที่จะช่วยให้ท่านได้พบพระแท้และสะสมพระเครื่องได้อย่างมีความสุข หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่องหกมิติ หนังสือเล่มแรกของโลก ที่มีภาพพระทุกองค์ครบทั้งหกมิติ ศึกษาเจาะลึกได้ครบทุกมุมมอง หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร หนังสือรวมสุดยอดพระเครื่องปางลีลาของเมืองไทย พระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล เรียนรู้เจาะลึกพระพุทธชินราชใบเสมา พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้นำ ผู้ที่ต้องปกครองดูแลผู้คน ควรมีติดกาย นิตยสาร A Amulet Online Online Magazine สื่อกลางการปล่อยเช่าโชว์ของคนรักพระเครื่อง พระเครื่องกับนักบริหาร พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ เพื่อสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ ผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จ ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ท่องไปกับมือถือ นำชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย ชมผลงานศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี และศิลปินแห่งชาติอีกหลายท่านในหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือโควิด สิบเก้า Time Lockdown Stay at Home New Normal มีความจริงที่เห็นต่างอย่างไร เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ โควิด สิบเก้า Time Art on Earth ศิลปะบนพื้นโลก ที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ มีความงดงามเพียงใด ดูได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ Art on Earth ท่องไปกับมือถือ ท่องไปกับมือถือ วัดพระศรีสรรเพชญ ร่วมชื่นชม ศิลปะ วัตถุ และสถาปัตยกรรมของไทย ที่วัดพระศรีสรรเพชญ มรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโก เดินชมไปพร้อมกับผมนะครับ ที่วัดพระศรีสรรเพชญ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ผลงานที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วน ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือต่างๆนะครับ โดยเซิร์ชชื่อ Worapas Boonmun สามารถดาวน์โหลดและอ่านได้เลยครับ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก
ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ